สัมภาษณ์หน่อยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะวันนี้
วันนี้คนที่อ่าน คุณสุไปรับตั้งแต่หกโมงสิบนาทีค่ะ
โอ้
อ่านั่งมาสบาย นั่งรถสบาย เขาเรียบร้อย พูดจาดีค่ะ อ่า ก็มาถึงที่นี่ยังไม่เจ็ดโมงค่ะ อ่า ก็สะดวกสบายทุกอย่าง โรงพยาบาลบริการดีมากค่ะ
โอเค
เพราะขณะที่รอหมอฟังผลหมอเขาให้นวดค่ะ ขอบคุณชอช้างนะครับ ขอขอบคุณบริษัท Insurmedic ด้วยกันนะครับ รอฟังผลเลยนวดได้นวด <laughs> ขอบคุณครับ
นะ
เรียบร้อยแล้ว
คร
ครับขอบคุณครับ
ับ
ขอบคุณมากเจริญเจริญนะเฮงเฮง
ครับแม่
เลยรวยปังปัง